สามารถจะป้องกันได้ แต่นี้ส่วนจริงๆเราเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มีงานเก็บเนี่ยคิดว่าน่าจะประมาณสิ้นเดือนตุลาต้นเดือนพฤศจิกายนนะฮะเรื่องความคืบหน้า
ส่งทรัพยากรต่างๆเข้ามาร่วมกัน นะครับ ทีมงานของนิคมอุตสาหกรรมไฮเทคเองนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณอย่างมาก แล้วก็หวังว่า
4 ระดับนะฮะจะมีระดับตั้งแต่การ เฝ้าระวังนะฮะระดับความเสี่ยงแล้วก็ระดับวิกฤตนะฮะซึ่งระดับวิกฤตเนี่ยเราจะเริ่มซ้อมวันนี้นะฮะซึ่งตัวรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวอาจจะให้คุณธนกิจเป็นคนบรรยายนะฮะก็เรามีการซ้อมกับทางตัวผู้ประกอบการไปเมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะฮะแล้วก็วันนี้
นะครับก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติมาร่วม ชมการฝึกซ้อม แผนอุทกภัยของนิคมบ้านว่านะครับ สอง สถานการณ์ด้วยกันนะครับสถานการณ์แรกก็คือ การแจ้งเตือนภัยนะครับแล้วก็สถานการณ์ที่2ก็คือการอพยพนะครับซึ่งทั้งสองสถานการณ์เนี่ยก็จะใช้เวลาก็คง ไม่เกิน1ชั่วโมงนะครับ ก็รายละเอียดก่อนที่จะชม
ก่อนเป็นยังไงนะครับ ก็ขออนุญาตเริ่มเลยนะครับ การนิคมอุตสาหบ้านนิคมอุตสาหกรรมบ้านว่าเนี่ยเป็นนิคมร่วมดำเนินงานระหว่างการนิคมอุตสาหกรรมกับบริษัทไทยอินดัสเทรียลของเรานี่มีอยู่ 2,446 ไร่ ก็แบ่งเป็นเขตประกอบการทั่วไปเป็นประกอบการเสรีแล้วก็เขตปัจจุบันนี้มีอยู่จำนวน 130 โรงนะครับแล้วก็ประเภทกิจการก็ประกอบกิจการชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เป็นส่วนใหญ่นะครับ เมื่อปีที่ผ่านมาเราประสบปัญหาอุทกภัยนะครับเดี๋ยวจะให้ดูย้อนหลังไปนิดนึงนะครับก็คือพื้นที่ริมฝั่งเนี่ยจะถูกน้ำท่วมในฤดูน้ำหลากทุกปีอยู่แล้วแต่พื้นที่ของนิคมของเราเนี่ยจะตั้งอยู่ในเขตของชลประทานเส้นสีแดงเพราะฉะนั้นน้ำเนี่ยจะไม่ข้ามไปโดยปกติจะไม่ข้ามมาเส้นสีแดงนะครับ นี่ตัวเป็นผังของตัวนิคมเอง ริมแม่น้ำเจ้าพระยาจะอยู่ทาง 11.1 กิโลเมตรแล้วก็บริเวณไหนที่เราขยายตัวคันดินไม่ได้ก็จะเป็นพวกเกรเดียนเสริมลักษณะคันดินที่ทำขึ้นมาใหม่เดิมจะเป็นสีน้ำตาลอยู่เราก็จะมีการตัดคันดินบางส่วน
หนึ่งครับ คันเขื่อนปกติครับผม รับทราบครับ
จากสถานการณ์ที่ 5.1 เนี่ยเรากำหนดไว้เกณฑ์วิกฤต
ร่วมกันจัดฝึกซ้อมแผนตอบโต้ภาวะฉุกเฉินนะครับโดยเหตุการณ์อุทกภัยนะครับจำลองเหตุการณ์เกิดขึ้นที่นิคมอุตสาหกรรมบ้านว่าไฮเทคแห่งนี้นะครับ วันนี้เนี่ยการดำเนินการนะครับก็มี การแบ่งระดับเหตุการณ์นะครับโดยระดับน้ำเนี่ยได้สูงขึ้นจนกระทั่งถึงขนาดที่จะต้องมีการอพยพ ผู้ประกอบการที่อยู่ภายในนะครับมีการที่จะไปจัดการปัญหาที่สถานที่เกิดเหตุคือบริเวณเขื่อนดินเนี่ยนะครับ จนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยมีการดำเนินการเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วจนกระทั่งเหตุการณ์เข้าสู่ภาวะปกติอันนี้ก็เป็นลำดับของการซ้อมสถานการณ์ในวันนี้ ครับการดำเนินการที่ผ่านมานะครับเราก็ได้รับข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์จากผู้ทรงคุณวุฒิต่างๆนะครับก็มีการปรับปรุงที่จะต้องเอาไปทำอีกหลายประการนะครับอาทิเช่นเรื่องของการดูแลทางด้านการจราจรในพื้นที่ เรื่องของการแบ่งโซนนะครับในการที่จะดูแลผู้อพยพนะครับไม่ให้ซ้ำซ้อนกับบริเวณพื้นที่ของหน่วยงานอื่นๆนะครับเพราะไม่ฉะนั้นเวลาเกิดเหตุการณ์จริงก็จะเกิดความคับคั่งขึ้นของศูนย์พักพิงผู้อพยพเนี่ยนะครับเรื่องของกระบวนการที่จะต้องไปดูแลจัดการทางด้านสิ่งแวดล้อมความปลอดภัยที่เป็นห่วงเกี่ยวกับเรื่องของสารเคมีเรื่องของกากอุตสาหกรรมในโรงงานนะครับที่อาจจะมีการตกค้างแล้วก็เป็นอันตรายได้ถ้ามีการรั่วไหลออกไป มีเรื่องของการที่จะต้องสื่อสารประชาสัมพันธ์ปรับเพิ่มช่องทางในการสื่อสารและประชาสัมพันธ์นะครับเพราะว่านิคมนี้มีทั้งผู้ลงทุนผู้ประกอบการที่เป็นชาวต่างชาตินะครับชาวญี่ปุ่น ชาวสหรัฐนะครับอยู่เยอะนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องมีภาษาอื่นๆที่ใช้นอกเหนือจากภาษาไทยก็อาจจะเป็นภาษาญี่ปุ่นและก็ภาษาอังกฤษด้วยอันนี้เป็นตัวอย่างอันนึงนะครับที่เราได้รับประโยชน์จากการฝึกซ้อมในวันนี้นะครับ ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ได้มีการคุยกันไว้นะครับว่าวันนี้เนี่ยแผนตอบโต้ภาวะฉุกเฉินเนี่ยเป็นแผนร่วมกันนะครับของ สังคมที่นี่นะครับแล้วจุดมุ่งหมายอันหนึ่งก็คือต้องการสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ของผู้ที่มาปฏิบัติงานในพื้นที่นี้เพราะฉะนั้น การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับเราจะเป็นคน กำหนดการบังคับใช้นะครับจากกฎกติกาที่สังคมที่นี่ร่วมกันกำหนดว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งจะต้องมีการอพยพเนี่ยนะครับผู้ประกอบการจะต้องให้ความร่วมมือในการหยุดประกอบการนะครับแล้วก็มีการอพยพ ครับถ้าเกิดผู้ใดฝ่าฝืนเนี่ยก็จะต้องมีการดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดนะครับเพราะว่าต้องการดูแลคุณภาพชีวิตและความปลอดภัยในทรัพย์สินและก็ชีวิตของผู้ปฏิบัติงานทุกคนนะครับ ผมไม่ได้ยินเลยครับโทษนะครับ อ๋อครับครับก็ถ้าถามในฐานะของการนิคมอุตสาหกรรมนะครับเดี๋ยวท่านรองผู้ว่าอาจจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมคิดว่าวันนี้ นิคมอุตสาหกรรม บ้านว่าไฮเทคเนี่ยสามารถดำเนินการได้เป็นที่ระดับพอใจค่อนข้างดีนะครับแต่ขณะเดียวกันการดำเนินการก็ต้องมีการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องแล้วก็ปัจจัยภาวะแวดล้อมก็จะเปลี่ยนไปตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ต้องเน้นมากๆก็คือเรื่องของการบริหารจัดการการบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆกับทางจังหวัดกับทางหน่วยงานทหารหน่วยงานความมั่นคงต่างๆนะครับตรงนี้ต้องมีการปรับปรุงบูรณาการกันอย่างมากเลยครับขออนุญาตเรียนท่านรองผู้ว่าช่วยให้ข้อมูลหน่อยไหมครับ
ครับสำหรับการซ้อมแผนเผชิญเหตุของการนิคมแห่งประเทศไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่นิคมบ้านว่าไฮเทคแห่งนี้นะครับ เราก็ได้ฝึกซ้อมไปนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทางจังหวัดเองก็มีส่วนในเรื่องของการสนับสนุนต่างๆนะครับ ซึ่งศูนย์บัญชาการส่วนหน้าของจังหวัดนะครับ ก็จะดำเนินการส่งหน่วยสนับสนุนต่างๆ เข้ามาช่วยในการปฏิบัตินะครับ นับตั้งแต่เรื่องของการเตือนภัยนะครับ เราก็จะส่งข้อมูลข่าวสารให้กับทางนิคมบ้านว่าไฮเทคแห่งนี้นะครับ ทราบโดยตลอดนะครับ แล้วก็รวมไปถึงการชี้แนะ แล้วก็การปรับปรุงแผนให้สามารถปฏิบัติได้จริง แล้วก็ สมประโยชน์นะครับ คือสามารถ ช่วยในการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยได้นะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยทางนิคมอุตสาหกรรมบ้านว่าไฮเทคแห่งนี้นะครับ ก็ได้เตรียมการป้องกันไว้พร้อมแล้วนะครับสำหรับ การป้องกันแก้ไขปัญหาอุทกภัยนะครับ ก็สร้างความเชื่อมั่นได้มากนะครับ
เข้ามาค่อยๆมาค่อยๆมา
เข็นไม่ช่วยกันเข็นดิเฮ้ย เล่นเข็น
ถ้าท่านรองอยากจะให้ช่วยเรื่อง EM บอลหรืออะไรบอกมานะ
ตอนนี้ต้องการ
เดี๋ยวเรามาจัดกิจกรรม
การเลย
ได้เลยเดี๋ยวก็ลองช่วยดูหน่อยเพราะวันนี้เราจับมือกับพวกชุมชนพวกโรงเรียนที่เขาไปปั้นตรงนี้เราก็ ช่วยอยู่
ปี 2 ปีกับทาง ผ่านไปทางการน้ำเนี่ย ตอนนี้น้ำในเขื่อนมัน 55% ใช่ไหมฮะ แต่ว่าถามจริงว่าเขาระบายลงได้ถึง 35 ไหมได้ ไม่